หมอกดอยู่ประมาณน่องอ่ะ จะซ่าไปถึงข้อเท้าอ่ะ มันเป็นซ่าให้เรารอคอยอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ตรงก็อยู่ที่ Recovery Me Clinic นะครับ เป็นคลินิกเกี่ยวกับกายภาพบำบัดนะฮะ วันนี้หูยมีการปวดไปหมดเลย แต่เราอยู่กับนักกายภาพบำบัดตัวจริงเจ๋งจริงเลยครับวันนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อจีนนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดอยู่ที่ Recovery Me Clinic นะคะ
วันนี้พี่ฝากน้องจีนดูแลพี่หน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
อ่า มีอาการอะไรบ้างครับ
ที่เด่นๆเลยก็จะมีตรงช่วงสะบักด้านขวาค่ะ
อืม
จากที่
อืม
คุณตรงอะยกของเนาะ แล้วก็
อืม
มีการใช้พิมพ์งานข้างเดียวด้วยพิมพ์งานคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานใช่ส่งงาน
ยกของข้างเดียวใช่ไหมอืม ส่งงานไง โอ้ โห
deadline ใช่ไหมคะ
อืม
มันก็เลยทำให้มีกล้ามเนื้อเนี่ยเหมือนอักเสบเกิดความตึงอยู่หนึ่งข้าง ที่ชัดกว่าอีกข้าง ถามว่าอีกข้างมีไหมมีเหมือนกัน
อืม
เวลายืนหลังแอนมาก แอนอย่างนี้เลย
อ๋อหรอนึกว่าเรานึกว่าเป็นโมเดลมาเราเดินแบบเนี้ยอ๋อเป็นเป็นเพราะเราหลังแอนเนาะ
เป็นซูเปอร์โมเดลใช่ไหมคะ มีถึงเรื่องของตัวข้อเท้าเลย ตัวเท้าที่มันแบนมันคว่ำลงทำให้ตัวสะโพกเราอะมันต้องเหมือนบิดหมุนเข้าด้านในเข่าเราบิดเข้าด้านในทั้งคู่เลย ตรวจเมื่อกี้ก็ยืนขาเดียวไม่ค่อยได้เนาะมีเซเซทีนี้มันก็เลยทำให้ส่งผลไปถึงตรงสะโพกที่มันไม่มีแรงเนี่ยทำให้ใช้หลังช่วยเพิ่มเยอะก็เลยแอนขึ้นมาค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ นี่ถ้าแบบไม่มาตรวจคิดว่ามีปัญหาแค่ตรงเดียวนะ แต่พอมาตรวจปุ๊บมีโหตั้งแต่ไหล่จนเท้าเลย อันนี้น้องจีนช่วยได้ไหม
อย่าง ได้ค่ะ
ฝากมือเทพของเราด้วยนะ เดี๋ยวฐานแรกเราเริ่มที่อะไรครับน้องจีน
ค่ะก็จะเป็นอัลตราซาวน์นะคะ
ฮะพี่พี่ท้องเหรอ
ค่ะ โอ้ไม่ใช่ค่ะมันเป็นอัลตราซาวน์รักษาค่ะ
อ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็เลยจะถามเลยลูกผู้ชายผู้หญิง
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวอัลตราซาวน์ช่วงตรงนี้นะคะที่คุณตรงมีตึงๆเนาะ
<laughs> ครับ อื ม ครับ
ตัวนี้ก็จะช่วยลดปวดนะคะแล้วก็ช่วยคลายตัวกล้ามเนื้อที่ตอนนี้มันตึงๆเยอะอยู่จากการที่ไปยกกระเป๋าด้วยเนาะแล้วก็ไปพิมพ์งานอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม ครับ โอ้อ๋อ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 ตรงอ๋ออ๋อตรงตรงนั้นครับ
โอเค
ต่อไปเราทำอะไรครับเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวก็จะอัลตราซาวน์นะคะ combine กับตัวไฟฟ้านะคะก็จะเหมือนอัลตราซาวน์เลยแต่มันจะมีความรู้สึกเหมือนยิบยิบซ่าๆแล้วก็รู้สึกกล้ามเนื้อบีบบีบตัวนิดนึงเนาะ
ครับเออ
ช่วยคลายกล้ามเนื้อที่น่องนะคะเพราะว่าตึงมากเลย
โอ้โห หมอกดอยู่ประมาณน่องอ่ะ จะซ่าไปถึงข้อเท้าอ่ะ มันเป็นซ่าให้เรารอคอยอ่ะ
เดี๋ยวจะกดคลายนะคะเพื่อลดความตึงของน่องนะคะเป็น manual technique ค่ะใช้มือ
อันนี้ อันนี้เครื่องนี้เรียกว่าอะไรครับน้องจีน
อันนี้เป็น พี เอ็ม เอส ค่ะ ใช่จะเป็นเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้า
อืม
คลายกล้ามเนื้อช่วงบ่านะคะ ตรงหลังด้านขวานะคะ จะติดเป็นกระตุ้นไฟนะคะ
ครับ
ให้กล้ามเนื้อมีการหดคลายหดคลายนะคะ เพื่อให้มันคลายตัวเนาะ
อืม
ตอนแรกมันมีตึงๆอยู่นะคะ Shock wave ก็จะช่วยคลายพวกกล้ามเนื้อนะคะ พวกพังผืดเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพังผืดทางด้านข้างของร่างกายนะคะ
เหมือนตอนนี้ตรงขาโดนตอกแบบด้วยความเร็วสูงอะ
ก็เดี๋ยวจะให้ยืดกล้ามเนื้อเนาะ เริ่มด้วยเหมือนขัดสมาธิข้างหนึ่งใช่
นี่
ถูกต้องค่ะ ให้หลังมันเป็นเส้นตรงนะคะ รวมถึงตรงคอด้วยนะ
อ๋อ
ท่านี้จะให้ยืดกล้ามเนื้อคอบ่า เอียงคอไปตรงข้าม ก้มคอลง หันมองรักแร้ฝั่งตรงข้าม เอามือจับศีรษะนะคะ แล้วดึงตามนิดนึง ทีนี้มันก็จะรู้สึกตึงมากขึ้นใช่
อันนี้มียางด้วย อันนี้คืออะไรครับให้ทำ
ให้เป็นแรงต้านตอนที่คุณตรงสควอตเนาะ จะเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อตัวนี้ที่เรา พี เอ็ม เอส กันไป กระตุ้นตัวนี้
งั้นเดี๋ยวลองลองทำให้ดูนะ
ได้ค่ะ
ก็แบบนี้
ใช
แล้วก็ขึ้นมาฮึบ
่ ขึ้นมา
อ๋อ น้องจีน มือเทวดาของจริง โอ้เหมือนได้ร่างใหม่จริงครับ ตอนนี้แบบว่าสบายทั้งตัวเลยของจริง และที่นะครับมีแพทย์ประจำนะฮะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ สามารถเบิกประกันได้
และอย่าลืมนะคะ Recovery Me ทุกอาการปวดเริ่มที่คุณแต่จบที่เราค่ะ
จบจริงมาเลย